ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ นั่นก็คือ PG-1 รถ Moped Scrambler หรือรถครอบครัวสไตล์วิบาก ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo 2023 วันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง มันคือมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ ที่ Yamaha ได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นเบล รถสปอร์ต Moped หรือรถครอบครัวกึ่งสปอร์ต ที่เปิดตัวในปีพ.ศ. 2524 หรือเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว มันประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งการสร้างชื่อเสียง สร้าง segment ใหม่ และทำสถิติยอดขายได้สูงสุดในช่วงเวลานั้น มาถึงวันนี้ Yamaha ได้สร้างคอนเซปต์ใหม่ในการออกแบบ นั่นก็คือ Moped Scrambler หรือรถครอบครัวสไตล์วิบาก โดยออกแบบให้มีความเรียบง่าย แต่เหนือกาลเวลา ดูแล้วไม่เกิดความเบื่อหน่าย สำคัญก็คือ ต้องดูแล้วมีความแข็งแกร่ง ทนทาน สามารถใช้งานได้ทั่วไป จะขี่ทางเรียบก็ได้ ทางวิบากก็ดี ตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ ที่ชอบไลฟ์สไตล์ในแบบ outdoor มันพร้อมที่จะพาออกไปค้นพบตัวตน และความท้าทายใหม่ๆ ไม่ว่าเส้นทางไหน ถ้าใจมันได้ ก็ไปกันได้ครับ นี่คือ Yamaha PG-1 ที่จะมาเจาะกลุ่มเป้าหมาย ทั้งวัยรุ่น วัยทำงาน ที่อยากได้รถมอเตอร์ไซค์แบบมีเกียร์ เท่ๆ ไม่เหมือนใคร เน้นขี่สนุก ขี่ชิลๆไปกับเพื่อน เปิดประสบการณ์ใหม่ ซื้อมาแล้วสามารถนำไปตกแต่งเพิ่มเติมได้ ตามสไตล์ของตัวเอง บางคนนำมาวิ่งใช้งาน ถอดเบาะหลังออก ติดตั้งกล่องเก็บของ บางคนติดตะแกรงเหล็ก บางคนติดกล่องไม้ แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนครับ PG-1 คือรถมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ในสไตล์ครอบครัวกึ่งวิบาก จากการตรวจสอบตัวเลขการขายในช่วง 4 เดือนแรกที่ผ่านมา ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน พ.ศ. 2567 ก็ปรากฏว่า PG-1 นั้นสามารถทำตัวเลขการขายไปได้กว่า 2,000 คัน ต้องถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ประมาณการว่าปีนี้ตัวเลขการขายของ PG-1 จะอยู่ระหว่าง 5,000 ถึง 6,000 คัน นับเป็นความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของ Yamaha กับการนำเสนอรถมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ ผมมีความเชื่อว่าถ้า Yamaha จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายแบบเข้มข้น เพิ่มจำนวนครั้งให้มากขึ้น เพื่อสร้างกระแสอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี แม้ว่าปีนี้ภาวะเศรษฐกิจในภาพรวมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การปล่อยสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ก็มีความเข้มงวดมากขึ้น แต่นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่กำลังเป็นกระแสใหม่ ต้องเน้นการสร้างกลุ่ม สร้างกิจกรรม ก็ไม่แน่ครับว่า กระแสความนิยมอาจจะเพิ่มมากขึ้น ทะลุเกินกว่า 10,000 คันในปีหน้าก็เป็นได้ เรื่องราวของ PG-1 จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ